สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ อยู่กับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง รุ่นท่อท่อรอดนะครับ สตาร์ทเท้านะครับ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าโล มันไม่ใช่หรอก ลูกค้าน่าจะปล่อยให้เข็มไมล์ขาดนะ จอดรอคิวก็ประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วรถคันนี้ ไม่น่าจะต่ำกว่าสองเดือนนะครับ เพิ่งจะได้มีเวลาเข็นออกมาให้ทำ บอกทุกคนนะครับว่าผมไม่รับงานเร่งงานรีบนะครับ งานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์นะครับ ก็อันไหนที่มันด่วนได้ก็จะด่วนให้ อันไหนที่ไม่ควรรับด่วนผมก็ไม่รับนะครับ อย่าว่าผมยิงนะครับ เพราะว่า รถคันหนึ่งกว่าจะทำเสร็จเนี่ยครับ เนี่ยอย่างฟีโน่คันเนี้ย พี่แกก็เอาไปซ่อมมาสองสามเจ้าแล้ว ก็ยังไม่จบนะครับ ผมก็จะผ่าเครื่องขึ้นงานใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ไป เดี๋ยวลงมือประกอบคันนี้ก่อน เดี๋ยวจะโดนด่าครับ มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมว่า บอกเอา คอมเมนต์มาบอกผมว่าบักลานะครับ วีรพลเราอะบักลาประกอบเครื่องเอ้ยประกอบชุดโซ่ราวลิ้นให้ลุงเบิ่งแบบซาๆแน่ ลุงอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลุงอยากเฮ็ดเอง ลุงอยากประกอบเองนะครับเฮ็ดให้ลุงเบิ่งอย่างซาๆแน่เด้อเราว่าจังซี่นะครับ อ่ามื้อนี้ผมก็สิมาประกอบให้ลุงเบิ่งแบบซาๆเลยนะครับ FC ทางบ้านนะครับ คุณลุงอยากประกอบชุดโซ่ราวลิ้นเวฟร้อยสิบไอตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถอยลงมาหา ซี แซด ไอ ปีศูนย์กว่าๆนะครับ ผมก็จำบ่ได้แล้ว Honda ซี แซด ไอ ที่มันไฟหนาอยู่หม้องเนี้ยไฟหนาอยู่หม้องนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาประกอบนะลุงนะก็เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนี่ใส่ไปแล้วของใหม่นะครับ อันนี้บ่ต้องไปบอกถึงนะครับเฮาสิพะเฮาสิประกอบชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ จะประกอบชุดโซ่ราวลิ้นให้คุณลุงทางบ้านเบิ่งก่อนมื้ออ่า สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็คือ เวลาเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแต่ละเที่ยนี่มันมีหยังแหน่ต้องเปลี่ยนครับ อ่า อันดับแรกก็คือแกนแกนปรับตั้งความตึงนะครับ ก็คือกระบอกดันโซ่นั่นแหละนะครับลำดับต่อไปก็โซ่ราวลิ้นเก้าสิบข้อนะครับ L L E นะครับ แล้วก็ยางอุดกระบอกดันโซ่นะครับ สปริงดันสปริงดันโซ่นะครับ แล้วก็ยางกิ่งโซ่นะครับ เอ้ยยางกด อันนี้ยางกิ่งอยู่เสื้อสูบ มันสิอยู่หม่องนี้นะครับ แล้วก็คันนี้มีเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะครับเปลี่ยนสปริงวาล์วไอดีไอเสียประเก็นเสื้อประเก็นฝา บ่ได้ขวนเสื้อนะซื้อลูกมาเปลี่ยนอย่างเดียว มีประเก็นเสื้อเปลี่ยนใหม่ ประเก็นฝาเปลี่ยนใหม่สปริงวาล์วไอดีไอเสียเปลี่ยนใหม่นะครับซีลยางหมวกวาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ตัวใบวาล์วไอดีไอเสียบ่ได้เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแค่ซีลวาล์วสปริงวาล์วประเก็นเสื้อประเก็นฝาลูกแหวนสลักลูกสูบนะครับ ประมาณนี้ ไป ลงมือประกอบกันเลยครับ ประกอบโซ่ราวลิ้นนะครับ ช้าๆเลยนะครับ มันใส่เก้าสิบข้อนะครับ Wave ร้อยสิบ i สองพันยี่สิบถอยลงมาหา รุ่นแรก ที่แซดไอเลย ครับ เห็นคอโซ่วะ นี่ ให้เอาเข้าไปไว้ข้างในนะครับ ใส่จากฝั่งนี้ก็ได้ ใส่จากฝั่งนี้ก็ได้เคลียร์ลงไป นี่ครับ ปึ๊บ มันบ่มีมันใส่ใส่ขออะไรก็ได้นะครับบ่มีมาร์ก มาเครื่องยนต์เขาจึงมาตั้งที่หลังอ่าใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เรา เตรียมน็อตตัวนี้ครับ เตรียมน็อตตัวนี้ นะครับเตรียมน็อตตัวนี้ น็อตลอยยางกิ่งโซนะครับ แล้วก็จะมีแหวนทองแดงตัวหนึ่ง นะครับอ่าลุงจะให้หายนะครับ อ่า แล้วก็ แกะถุงยางกิ่งโซออกมาครับ ของแท้นะครับ ชุดโซล่าลินรถรุ่นนี้ผมเหมาเปลี่ยนอยู่พันสองนะครับพร้อมค่าแรง ร่วมประเก็นจานไฟพร้อม ร่วมปรับตั้งวาล์วไอดีไอเสียให้พร้อม นะครับพร้อมน้ำมันเครื่อง นะครับเหมาเปลี่ยนอยู่พันสองร้อยบาท นะครับถ้าบอกว่าแพง ให้ซื้อมาเฮ็ดเอาเองนะครับ ค่าความรู้ค่าความสามารถค่าฝีมือค่าประสบการณ์ค่าเสื่อมสภาพของร่างกายพวกผมนะครับ อยู่กรุงเทพบ่ค่อยมีคนมีปัญหาหรอกครับส่วนมากจะเกิดปัญหาอยู่ตามต่างจังหวัด นะครับเพราะว่าชาวบ้านบ่มีรายได้นะครับ อยากจะได้แต่ของถูกนะครับ ผมก็เข้าใจอันนี้ ผมพูดถึงนะ แต่ว่าอันนี้สิพาลุงประกอบโซ่ราวลิ้นอันนี้ผมใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปแล้ว เราต้องใส่ยางกิ่งนะครับ ต้องใส่ยางกิ่งโซ่ เคลียร์โซ่ราวลิ้นขึ้นในลักษณะนี้ เห็นบ่ แล้วเราก็สอดเข้าไป สอดยางกิ่งเข้าไป อ่าสอดเข้าไปปุ๊บ ใส่นิ้วมือสองข้าง ใส่นิ้วมือสองข้างนี่เคลียร์ เคลียร์ให้หูตัวนี้ เคลียร์ให้หูตัวนี้ ให้มันตรงกับเสานี่ ให้มันตรงกับหูนี่ให้ได้ เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ สมมุติว่าเราใส่เข้าไป เราล็อกน็อตแล้ว ยางกลิ้งตัวนี้มันก็จะทำงานในลักษณะนี้ เวลารถแล่น เวลารถสตาร์ทเครื่อง ยางกลิ้งมันก็สิหมุนไปตาม รอบเครื่องยนต์ เร่งแรงก็หมุนแรง เร่งช้าก็หมุนช้า ประมาณนี้ครับ เราต้องเล็งให้ตรงนะ ต้องเล็งให้ตรง นะครับ ใส่เข้าไป จากคนที่เคยเฮ็ดประจำมันมันมัน มันค่อนข้างที่จะคุ้นเคยอยู่แล้วครับ แต่คันสำหรับผู้ใดบ่ค่อยได้เฮ็ดมันก็ เป็น ปูปูปลาปลางกงกงักงักจักนิดนึง นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ผมก็เอานิ้วสองข้างเนี่ย นิ้วใดก็ได้ หัวแม่มือข้างนึงหัวแม่มือต้องเคลียร์โซ่ราวลิ้นไว้ให้ตึงอยู่จั่งซี้ แล้วก็เอานิ้วชี้สอดเข้าไปสองข้าง นะครับแล้วก็ไปขยับเบิ่งว่า เนี่ยยางกลิ้งโซ่นี่มันอยู่ในแกนกลางบ่ ของของของเพลาน็อตของเพลาตัวนี้ นะครับเราเอานิ้วไปสอดไปเคลียร์เบิ่งคันมันลื่นก็แสดงว่ามันมันบ่หยับไปทางซ้ายทางขวาก็แสดงว่ามันเข้า เข้าเข้าร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าที่นี่ก็จะไขน็อตไปที่เดียวเลย น็อตน็อตตัวนี้ไขอยู่ประมาณสิบสองนิวตันนะครับ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ไปเคลียร์อีกเบื้องรอบเคลียร์เคลียร์เบื้องอีกรอบนึงครับ เคลียร์เบื้องอีกรอบนึง นี่ครับ อ่าบ่หลุดไปไสก็แสดงว่าเราใส่ถูกต้อง นี่ครับส่วนขากดโซ่นี่มันก็ สภาพแกนตัวนี้บ่ทันได้หลุดออกบ่ทันได้โยกบ่ทันได้คอนก็เราก็บ่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นี่ถ้าแกนตัวนี้มันโยกมันคอนหรือว่า เนี่ยมันหลวม ถ้ามันหลวมเราก็เปลี่ยนแต่ว่าอันนี้มันก็ยังแน่นดีอยู่ นะครับเราก็บ่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับมันสิเบิดน้อยเบิดหลายรถแต่ละคันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเสื่อมสภาพ ของของเครื่องยนต์ลูกค้าท่านนั้นๆนะครับ ความ เสียหายของเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นดัชนีชี้วัดว่า รถเจ้าสิซ่อมเบิดน้อยเบิดหลายนะครับ มันบ่แม่นว่า รถแต่ละคันมันสิซ่อมคล้ายเคียงกันแต่มันบ่เหมือนกันหรอกครับบางคันก็เสียหายหนักบางคันก็เสียหายน้อยนะครับบางคันก็เสียหายแบบว่าซ่อมเบิดเป็นหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับใช้งานอย่างเดียวโดยที่ว่าบ่ดูแลรักษาก็ก็เบิดหลายคือกันนะครับอ่าทีนี้เราก็ใส่ยางกดโซ่ราวลิ้นเข้าไปในแกนหรือว่าในตำแหน่งที่เขาควรอยู่นะครับอ่าที่นี่เราก็ใส่เข้าไปในลักษณะนี้ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นี่มันสิมีบูทสิมีบูทตัวนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปบูทนี่ต้องอยู่ในหูต้องอยู่ในต้องอยู่ในหูนี่นะครับหูนี่หูนี่รูนี้นะครับอยู่ในรูนี้ภาษาอีสานบ้านเราก็ในหูนี่แหละใส่เข้าไปในหูเนี่ยนะครับภาษากลางก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับแล้วก็ใส่แหวนใส่น็อตนี่ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาก็เรียกโบ๊ะสิบปอนด์นะครับสิบปอนด์สิบปอนด์เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนี่มันก็สิโยกอยู่ประมาณนี้นี่ถามว่าโยกจั่งซี้มันดังบ่บ่ดังหรอกครับจั่งใดก็บ่ดังถ้าเจ้าตั้งวาล์วได้นะครับเครื่องยนต์เจ้าสมบูรณ์แบบจั่งใดก็บ่ดังครับถ้าหลวมในลักษณะนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการให้ตัวยืดหยุ่นได้ครับใส่กระบอกดันโซ่อย่าลืมใส่แกนนะครับเอ้ยยางอุดตัวนี้ยางอุดตัวนี้มันสิใส่ได้ทางเดียวครับฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนคอยเก็บแรงดันของกระบอกนะครับถ้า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 หูนี่รั่วนะครับมันจะเก็บแรงดันน้ำมันอยู่ในเสื้อกระบอกโซ่ราวลิ้นบ่อยู่นะครับแล้วก็เฮ็ดให้โซ่ราวลิ้นเราดังอยู่ตลอดนะครับเคยเจอคือกันของใหม่เปลี่ยนของใหม่ก็จริงแต่ว่าบางอันมันมีปัญหามาจากโรงงานผลิตเฮาเฮาใส่เข้าไปแล้วมันก็บ่สามารถเก็บแรงดันในในกระบอกดันโซ่นี้อยู่นะครับก็ต้องซื้อใส่ใหม่ครับใส่เข้าไปทางล่างนี่มันสิมีรูมีมีเสื้อของมันอยู่ใส่เข้าไปในเสื้อปึ๊บนั่นแหละเวฟร้อยสิบไออ่ะเขาเป็นหยังคือจั่งเฮ็ดกระบอกดันโซ่มาแปะไว้ทางข้างในลักษณะนี้นะครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุแท่งแตก เฮาก็เอา เวลารถเกิดอุบัติเหตุเวลาแท่งมันแตกเนี่ยรูเนี่ยมันแตกเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยเวลาเราไปไปเชื่อม เชื่อมแล้วรูมันบิดตัวรูมันคด นะครับแล้วมันเฮ็ดให้แกนดันโซ่ทำงานได้บ่เต็มร้อยนะครับเวลานั้นน่ะ ที่เขาออกแบบมาใหม่คือให้แปะไว้ในหลักแปะไว้อยู่ทางข้างที่น็อตจะมีอยู่สองตัวยึดตรงนี้ นะครับแล้วก็ให้ ให้เวลากระบอกมันมีปัญหาเราก็ซื้อกระบอกแยกเปลี่ยนจั่งซี้นะ นะครับถ้าอันนี้เปลี่ยน กระบอกมันก็ต้องซื้อแท่งใหม่ซึ่งมันมีหมายเลขเครื่องควบคุมอยู่ นะครับมันก็เลยเปลี่ยนลำบากนะครับ วิศวกรเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงออกแบบมาให้มันเปลี่ยนกระบอกดันโซ่ได้ เอ้ยเปลี่ยนเสื้อกระบอกดันโซ่ได้นะครับสำหรับเวฟร้อยสิบ ไอ กับเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นใหม่ อ่าประมาณนี้ นะครับ น็อตผมไปว่างกันตรงนี้ อยู่ใส่วะ ฮะ มันหายไปใส่อีกนี่ครับน็อต น็อต น็อตตัวนี้มันสิเข้ากับสปริงมันสิเข้ากับน็อตตัวนี้พอดี นี่มันสิเข้ากับน็อตพอดี น็อตนี่จะเป็นบูท ประคองสปริง บ่ให้หลุดออกจากตำแหน่ง เวลาใส่ก็เอาฝั่งที่มี ยางขึ้นข้างบน มันสิมีแหวนทองแดงอยู่ข้างในนี่นะครับอยู่ข้างล่างนี่แหละห้องน็อต กันหัวซึมแต่อันนี้มันบ่ได้หลุดออกจากตำแหน่ง ก็บ่ต้องเอาออกขันน็อตใส่ได้เลย น็อตตัวนี้ก็ไขอยู่ประมาณบ่เกินยี่สิบปอนด์นะครับ น็อตล็อกกระบอกดันโซ่นะ ไขตึงหลายมันก็แตกจังซี่นะเวลาเราไขน็อตตัวนี้แตก เนี่ยเวลาเราไขน็อตตัวนี้แน่นคักหลายมันสิแตกแตกผ่านี้เลย แตกผ่านี้เลยครับ แล้วมัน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 เวลามันเกิดความเสียหายแล้วมันยุ่งยากจังซี่นะ แล้ววิศวกรเขาก็เลยออกแบบมาใหม่ เวลาเสื้อมันเกิดความเสียหายเราก็ซื้อเสื้อมาใส่ใหม่ เนี่ยครับเห็นบ่ นี่คือชุดกระบอกดันโซ่ของเวฟร้อยสิบ ไอ รุ่นใหม่ นะครับกับเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นใหม่มันใส่นำกันได้ เนี่ยเห็นบ่เวลาติดตั้งใส่กับเวฟร้อยสิบ ไอ มันสิอยู่จั่งซี้ นะครับเวลารุ่นเนี่ยจังสมมุติว่าผมขันน็อตตัวเนี่ยแน่นเกินมันแตกกันบ่ แล้วมัน มันบ่สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้อะเราก็ต้องซ่อมต้องเชื่อมต้องหยังจั่งซี้ นะครับสมมุติว่าผมขันแตกเนี่ยผมต้องชดใช้ให้ลูกค้าบ่ แต่ว่าเนี่ย ถ้าผมเฮ็ดของลูกค้าเสียหายผมก็ซื้อแต่กระบอกเนี่ยใส่ให้ลูกค้า อันเนี้ยถ้าลูกค้าบ่ยินยอมแม่นบ่สมมุติว่าผมเฮ็ดแตกแล้วลูกค้าบ่ยอมให้ผมเชื่อม ลูกค้า ให้ผมซื้อให้ใหม่ ซื้ออันนี้ใหม่ตัวละจักบาทตัวละพันกว่าบาท นะครับตัวละพันกว่าบาทแล้วบ่แล้วมันมีอิหยังควบคุมอยู่ครับ หมายเลขเครื่องครับควบคุมอยู่ กว่าจะรอเอกสารจากวิศวกรนี่ประมาณเก้าสิบมื้อ ได้เอกสารจากวิศวกรก็ต้องเอา เอกสารชุดเนี่ยไปให้วิศวส่งซื้อแท่งใส่ให้ลูกค้าเพราะไม่เรียบร้อยแล้ว ใส่แท่งไม่ให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วบ่ ผมก็ต้องเอา ลูกค้าก็ต้องเอา ขับรถคันเนี่ยไปตอกหมายเลขเครื่องอยู่ขนส่งประจำจังหวัดนั้นๆนี่แหละเขาเลยได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้นะครับอธิบายที่ไปที่มาทำไม เขาเปลี่ยนเป็นกระบอกดันโซ่แบบถอดได้นะครับ ก็ อยู่ในความรู้ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นคือเก่านะครับ ผมก็บ่ได้เว้าออกนอกเรื่องอิหยังหลายดอกแต่ก็เว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ นะครับที่ไปที่มาเขาเป็นหยังคือเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่ นะครับอ่าเฮาใส่จากนี้เฮาใส่นี่แล้วบ่เมื่อกี้ผมขันน็อตตัวนี้แล้วบ่ยี่สิบปอนด์ น็อตล็อกกระบอกดันโซ่ ตัวนี้สิบปอนด์ นะครับกระบอกดันโซ่เด้งดีปกติ นะครับที่นี่ผมจะตั้งมาเครื่องยนต์แล้ว มาสิส่งงานวันอาทิตย์นี่นะครับ นี่แข็งโป๊ก กำลังอัดแข็ง ได้ยินเสียงลมฟิตฟิตฟิตนี่ คือกำลังอัดรั่วลงข้างล่างครับ เห็นเส้นนี้ปะ นี่ครับเส้นนี้นะครับ ใส่ละเล็กแหลมผมไปไหน ผมไปถิ่มใส่ปะ นี่มันสิเบิ่งทางนี่มันสิเป็นสามเหลี่ยม เห็นบ่เบิ่งจากมุมนี่มันสิเป็นสามเหลี่ยมลากยาวจากคุณมาผีเลย จากด้านในของเลื่อนเครื่องยนต์ มันสิมาในลักษณะนี้ปื๊บมาสุดมาสิ้นสุดหม่องนี้ สามเหลี่ยมอยู่หม่องนี้ เส้นอยู่หม่องนี้เล็งดีๆเล็งให้เส้นเนี่ยตรงกับปลายสามเหลี่ยมแล้วเราก็ตั้งมาเครื่องยนต์ได้เลยครับ รถสิติดยากบ่ติดยากอยู่ที่มาร์กตัวนี้แหละครับ ถ้ามาร์กกระดกนิดนึงมันก็ สตาร์ทติดยากแล้ว เจอพายุอิหยังก็เป็นไข้เป็นหวัดกันเบิดแต่คนบ้านเฮา อยู่กรุงเทพก็เป็นหวัดเป็นไข้กันเจอพายุบัวลอย ใส่มาร์ก นี่เวฟร้อยสิบไอสองพันยี่สิบมาหา ซี แซด ไอ นะครับเวลาเขาตั้งมาเครื่องยนต์เนี่ย เวฟร้อยสิบ i สองพันยี่สิบลงมานะครับ เวลาเราตั้ง mark เครื่องยนต์มันจะมีเดือยตรงนี้เห็นไหม รอยเว้าตรงเนี้ย ให้หันมาหาหัวน็อต ให้หันมาหาหัวน็อตตรงนี้นะครับหันหันมาหาหัวน็อตตรงนี้ เวลาเขาตั้ง mark แล้วมันสิอยู่ในลักษณะนี้ ยังบ่ทันได้ใส่โซ่ นี่มันสิขนานกับขอบฝาสูบเลย นี่มันสิขนานอยู่จังซี่ นี่มันสิขนานอยู่จังซี่เลยครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับ นี่เบิ่งดีๆเห็นบ่ ให้มันตรงกับสามเหลี่ยมเส้น นะครับ แล้ว mark โซ่ราวลิ้นมันก็สิอยู่จั่งซี้ นี่ใส่เข้าไปมันสิ เหล็กไอ้เหล็กปลายเดือยตัวนี้มันสิเข้าไปในห้อยเว้าพอดี นะครับ เห็นบ่ นี่ครับมันสิอยู่ในลักษณะนี้ นี่ เส้นมองนี้ เส้นบน มันสิขนานกับขอบฝาสูบมองนี้ เส้นล่างมองนี้ เส้นล่างมองนี้มันก็สิขนานกับขอบฝาสูบพอดี ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เวลานั้นเท่ากับ ใส่น็อตตัวนี้ได้เลย มีคุณแม่ท่านหนึ่งเลาอยู่อำนาจเจริญเลาอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว เมื่อวานเลาโทรหาผม เกี่ยวกับการตั้ง mark เวฟร้อยสิบรุ่นนี้แหละเลาอายุหลายแล้วเลาว่าตั้ง mark จั่งใดแม่ตั้ง mark แล้วมันคือ จั่ง สตาร์ทติดยากอยู่ลูกเลาว่า เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเดะครับ เวลาเลามีปัญหาเลาก็โทรผมหาผมตลอด นี่อยู่ในลักษณะนี้ นะครับที่นี่เราก็จะต้องล็อกจำเป็นต้องล็อกน็อตล็อกหยังแล้วนะเพราะว่าเราใส่ถูกต้องหมดแล้ว นี่ริมจานไฟ ริมจานไฟจะชี้มาในทิศทางเดียวกัน ริมจานไฟที่อยู่ตรงข้อเหวี่ยงเนี่ยจะชี้ขึ้นมาทางนี้ ชี้มาหาหัวน็อตตรงนี้นะครับ แปลว่าลูกสูบขึ้นสูงสุดแล้วถ้าริมจานไฟสีมาทางนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวสิบ่ทันได้เฮ็ด สิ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 ล็อกน็อตตัวนี้ก่อน เวลาเวลา ผมเคยบอกไปหลายวิดีโอแล้วว่า ถ้าเราเอาบล็อกลมยิงอ่ะ ยิงน็อตตัวเนี้ยยิงเข้าเนี่ย ในกในลักษณะที่แกนดันโซ่มันเนี่ยมันเต็มไปด้วยแรงดันนะครับมันกด โซ่ราวลิ้นมันสิเหวี่ยงสิปักมันสิเหวี่ยงสิเวลาบล็อกลมมันยิงมันสิกระแทกสิ กระแทกปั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 กแล้วมันสิเฮ็ดให้ขากดโซ่เราบิด นะครับพยายามอย่าใส่บล็อกลมยิงน็อตตัวนี้ นะครับยิงออกได้ แต่ถ้าสิให้ดีก็ต้องใส่ใส่เหล็กจับจับนะครับเพราะว่า ป้องกันขากดโซ่มันคดถ้าขากดโซ่มันคดปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้ขาตัวเนี้ยเป๋ไปยางยางกดโซ่เนี่ยเป๋ไปซ้ายไปขวา นะครับเฮ็ดให้ขากดโซ่เนี่ยทำงานบ่เป็นอิสระนะครับ เราต้องใส่ตัวจับคลัตช์จับ มื้ออื่นผมว่าสิหยุมให้แล้วครับรถคันนี้ เหลือถอดชุดคลัตช์ออกมาล้างอีก ใช้งานมาหลายสิบปีแล้วบ่ล้าง บ่ถอดชุดคลัตช์สามก้อนออกมาล้าง จักเที่ยบ่ได้เดะครับอายุงานมันบ่ ทนเดะรถ เพราะว่าเศษขี้เหล็กขี้หยังมันไปตันอยู่หั้น ยี่สิบปอนด์ นะครับ ต้องมีขาตัวนี้จับ นี่ มันจะเข้าไปจับในสองรูเนี่ย นะครับ ถ้าเรายิงน็อตเนี่ย บล็อกลมมันแรงมันจะฟาดเนี่ยมันจะฟาดในลักษณะนี้แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้หรอก แต่ถ้าตัวเนี้ยมันเต็มไปด้วยแรงดันของ น้ำมันเครื่องที่เราใส่ในกระบอกอ่ะ มันจะทำให้ขากดโซ่ ทำให้ขากดโซ่มันคดนะครับจะทำให้ขากดโซ่คดในขณะที่เรายิงได้ นะครับ พยายามอย่าใส่บล็อกลม นะครับถ้าอยากเฮ็ดด้วยตัวเองก็ ต้องซื้อเครื่องมือก่อนละลำดับแรกอะ สิ่งที่ต้องมีก็คือตัวดูดจานไฟ พวกตัวถอกตัวที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสอง เบอร์แปดเบอร์สิบนะครับ มีอุปกรณ์พวกเนี้ย ลูกบล็อกนี่ประแจทอกนี่ก็บ่ก็จำเป็นต้องใช้ นะครับถ้าสิเฮ็ดเป็นอาชีพก็จำเป็นต้องใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่ครับผมมื้ออื่นผมจั่งสิเฮ็ดต่อ เนี่ยเห็นบ่มันมีพวกเศษยางกิ่งยางกดที่มันแตกอะ เนี่ยที่มันขังอยู่ทางในที่เนี่ยมันมามากองอยู่ในนี่เห็นบ่ มามาติดอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันไปกวนอยู่ในเครื่องเดี๋ยวมันจะไปอุดตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยถอดมาล้างต่อ นะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สิบรรยายเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาซะส่วนใหญ่นะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจ ผมได้สร้างคลิปมาให้ได้ดูอย่างสม่ำเสมอ ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ